สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำสามอาการต้องระวังหลังป่วยโควิด สิบเก้า นะครับอ่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับ ขณะนี้สถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ในประเทศไทยมีการระบาดหนักมากขึ้นนะครับ พบผู้ติดเชื้อมากกว่า หนึ่งหมื่น คนขึ้นไปในแต่ละวัน หลายคนที่ติดเชื้อโควิด หลังหายป่วยนะครับ ยังมีอาการผิดปกติอยู่ร่างกายไม่แข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ เป็นกลุ่มอาการที่มีชื่อเรียกว่าลองโควิดครับลองโควิดมีอาการที่หลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ บางคนอาการไม่รุนแรง แต่ว่าบางคนเนี่ยมีอาการรุนแรงนะครับ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่มีโรคประจำตัวหรือว่าโรคเรื้อรังต่างๆครับ เช่นโรคความดันโลหิตสูง ไขมันในเลือดสูงนะครับ หรือว่าโรคที่เกี่ยวข้องกับหลอดเลือดหัวใจและก็สมองครับ หากเป็นแล้วเนี่ยได้รับการรักษาที่ล่าช้านะครับ อาจทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวครับ ดังนั้นการสังเกตอาการจึงเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ในคลิปนี้หมอหมีเลยจะมาแนะนำครับ สามอาการต้องระวังนะครับ หลังหายป่วยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ถ้ามี สาม อาการนี้ให้รีบไปโรงพยาบาลครับ นอกจากนี้ครับหมอหมียังจะมาแนะนำครับวิธีการป้องกันนะครับ ไม่ให้เกิดอาการลองโควิดอีกด้วยครับ ถ้าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยครับลองโควิดเป็นอาการผิดปกติที่เกิดขึ้นใหม่หรือว่าเป็นอาการที่หลงเหลืออยู่นะครับหลังติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับ ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ยอาการควรจะหายไปภายในไม่กี่สัปดาห์ครับ แต่ถ้าเป็นลองโควิดแล้วเนี่ยอาการจะยาวนานเกิน สี่ สัปดาห์ขึ้นไป หรือว่าบางคนเนี่ยครับมีอาการเป็นเดือนๆเลยทีเดียวครับกลุ่มอาการลองโควิดมีอาการที่หลากหลายแตกต่างกันไปในแต่ละคนนะครับ ซึ่งอาการที่พบบ่อยคือมีอาการเหนื่อยง่าย อ่อนเพลีย เจ็บหน้าอกนะครับ ใจสั่น บางคนมีอาการไอเรื้อรังปวดตามข้อต่างๆในร่างกายครับ บางคนเนี่ยครับมีผลกระทบต่อความคิดนะครับ ทำให้มีอาการคิดช้า ตัดสินใจต่างๆช้าลงนะครับ หรือว่าบางคนเนี่ยกระทบต่อการนอนหลับ ทำให้นอนไม่หลับเลยครับ แต่มีบางคนนะครับที่มีอาการรุนแรงครับ ซึ่งเป็นกลุ่มอาการที่มีชื่อเรียกสั้นๆว่า mis ครับย่อมาจาก Multi System Inflammatory Syndrome ครับ ถ้าเกิดในเด็กจะเรียกสั้นๆว่า mis-c ถ้าเกิดในผู้ใหญ่จะเรียกสั้นๆว่า mis-a ครับ กลุ่มอาการ mis เป็นกลุ่มอาการที่รุนแรงหลังหายป่วยจากโควิด สิบเก้า นะครับ ซึ่งเกิดจากการที่อวัยวะต่างๆในร่างกายมีการอักเสบครับ เช่นหัวใจ ปอด ไต ผิวหนัง และก็สมองครับ หากเกิดกลุ่มอาการ mis ขึ้นมาแล้วเนี่ยได้รับการรักษาที่ล่าช้าอาจทำให้เสียชีวิตได้เลยทีเดียวนะครับ โดยเฉพาะผู้สูงอายุหรือว่าผู้ที่มีโรคประจำตัวต่างๆครับ เพราะว่าเวลาเกิดการอักเสบในอวัยวะต่างๆเนี่ยครับ ก็จะมีความรุนแรงนะครับ มากกว่าคนที่แข็งแรง ไม่มีโรคประจำตัว แล้วก็อายุน้อยครับ ดังนั้นสำหรับคนที่หายจากโควิดนะครับ จำเป็นมากๆที่จะต้องสังเกตอาการตนเองครับ หากมีอาการ สาม อย่างที่หมอหมีกำลังจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ ให้รีบไปโรงพยาบาลครับ เพราะว่าคุณอาจจะเป็นกลุ่มอาการ mis แล้วก็ได้ครับ อาการที่หนึ่งมีไข้สูงนะครับ อันนี้เป็นอาการหลักของกลุ่มอาการ mis เลยนะครับ สำหรับคนที่เพิ่งหายป่วยจากโควิดนะครับ แล้วจู่ๆเนี่ยไข้สูงขึ้นมานะครับ โดยไม่ทราบสาเหตุ วัดไข้นะครับ มากกว่า สามสิ แปด สามสิบเก้า องศาเซลเซียสขึ้นไปนะครับรับประทานยาลดไข้แล้วอาการไม่ดีขึ้นนะครับให้สงสัยว่าอาจจะเป็นกลุ่มอาการ mis แล้วก็ได้ครับอาการที่สองมีอาการไอมากนะครับอาจจะมีเสมหะหรือว่าไม่มีเสมหะก็ได้ครับร่วมกับอาการที่สามนะครับนั่นก็คืออาการหอบเหนื่อยครับเป็นตัวบ่งบอกครับว่าปอดของคุณอาจจะอักเสบแล้วก็ได้ครับเพราะว่าเวลาปอดของเราอักเสบนะครับก็จะมีน้ำมีหนองมากขึ้นในปอดนะครับทำให้การแลกเปลี่ยนก๊าซออกซิเจนลดลงครับส่งผลทำให้ร่างกายของเราขาดออกซิเจนทำให้มีอาการหอบเหนื่อยขึ้นมานั่นเองครับดังนั้นนะครับใครที่เพิ่งหายป่วยจากโควิดนะครับแล้วจู่ๆมีอาการไข้สูงไอแล้วก็หอบเหนื่อยครับให้สงสัยว่าปอดของคุณอาจจะอักเสบจากกลุ่มอาการ mis แล้วก็ได้ให้รีบไปโรงพยาบาลนะครับเพื่อทำการรักษาต่อไปครับกลุ่มอาการลองโควิดและกลุ่มอาการ mis นะครับสามารถเกิดได้กับทุกคนที่ติดเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ครับไม่ว่าจะเป็นคนสุขภาพแข็งแรงอายุน้อยนะครับหรือว่าผู้สูงอายุหรือว่าคนที่มีโรคประจำตัวต่างๆเช่นโรคความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูงนะครับหรือว่าโรคหลอดเลือดหัวใจและสมองครับสามารถเกิดได้กับทุกคนเลยครับดังนั้นวิธีการป้องกันที่ดีที่สุดนะครับคือการป้องกันตนเองครับไม่ให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ครับโดยเฉพาะผู้สูงอายุแล้วก็ผู้ป่วยที่มีโรคเรื้อรังต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นโรคเบาหวานไขมันความดันโรคไตโรคหัวใจนะครับต้องระมัดระวังให้มากเลยนะครับเพราะว่าเวลาติดเชื้อขึ้นมาแล้วเนี่ยอาจจะมีอาการรุนแรงมากกว่าคนอื่นๆครับหมอหมีสรุปวิธีการดูแลตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการลองโควิดนะครับสรุปไว้สามข้อดังต่อไปนี้ครับข้อที่หนึ่งรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะครับการรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับจะช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้แข็งแรงนะครับแล้วก็ยังช่วยลดอาการรุนแรงของลองโควิดได้อีกด้วยครับดังนั้นแนะนำนะครับให้รับประทานอาหารให้ครบห้าหมู่ครับเน้นผักผลไม้ให้มากขึ้นนะครับเพราะว่าผักผลไม้เนี่ยจะมีพวกวิตามินแร่ธาตุและก็สารต้านอนุมูลอิสระต่างๆมากมายนะครับทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงนะครับแล้วก็แนะนำให้รับประทานเนื้อปลาให้มากขึ้นนะครับโดยเฉพาะปลาทะเลครับอ่าเช่นปลาแองโชวีปลาแซลมอนปลาทูนะครับอ่าหรือว่าใครที่ไม่ชอบรับประทานปลานะครับหรือว่าเพิ่งหายป่วยจากโควิดรับประทานอาหารได้น้อยลงนะครับก็แนะนำว่าให้รับประทานเป็นน้ำมันปลาแทนได้ครับเพราะว่าในเนื้อปลาทะเลแล้วก็น้ำมันปลานะครับจะมีกรดไขมันจำเป็นตัวหนึ่งที่ชื่อว่าโอเมก้าทรีครับโอเมก้าทรีมีประโยชน์ที่หลากหลายนะครับช่วยลดไขมันในเลือดลดการเกาะตัวของเกล็ดเลือดครับป้องกันเส้นเลือดอุดตันทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตของเราดีขึ้นนะครับเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้แข็งแรงครับและที่สำคัญนะครับลดการอักเสบต่างๆในร่างกายของเราได้ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดอาการลองโควิดนะครับดังนั้นแนะนำเลยครับสำหรับคนที่เพิ่งหายป่วยจากโควิดนะครับควรรับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับเพื่อเสริมสร้างภูมิคุ้มกันร่างกายของเราให้แข็งแรงครับก็จะช่วยนะครับลดอาการรุนแรงของลองโควิดได้ครับข้อที่สองป้องกันไม่ให้ติดเชื้อนะครับอย่างที่กล่าวไปแล้วครับวิธีป้องกันที่ดีที่สุดนะครับคือป้องกันตนเองไม่ให้ติดเชื้อครับดังนั้นแนะนำครับให้สวมใส่หน้ากากอนามัยทุกครั้งนะครับเวลาออกจากบ้านหรือว่าไปพบปะผู้คนครับแล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะครับเว้นระยะห่างซึ่งกันและกัน หลีกเลี่ยงบริเวณที่มีชุมชนแออัดนะครับ คนเยอะๆแบบนี้ให้หลีกเลี่ยงนะครับ แล้วก็หลีกเลี่ยงสถานที่ที่อากาศไม่ถ่ายเทด้วยครับ ก็จะเป็นการป้องกันนะครับ ไม่ให้เราติดเชื้อโควิด สิบเก้า ได้ครับ ข้อที่สาม ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดนะครับ ข้อนี้ก็สำคัญนะครับ เพราะว่าการฉีดวัคซีนครับจะช่วยป้องกันการติดเชื้อ ลดอาการรุนแรงนะครับ แล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้ครับ นอกจากนี้นะครับ การฉีดวัคซีนยังช่วยลดอาการรุนแรงของลองโควิดได้อีกด้วย ดังนั้นก็แนะนำครับไปฉีดวัคซีนกันครับสรุปนะครับวิธีการดูแลตัวเองเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดอาการลองโควิดจะมีอยู่ สาม ข้อด้วยกันครับ คือ หนึ่ง รับประทานอาหารที่มีประโยชน์นะครับ ข้อที่สองนะครับให้ป้องกันตนเองไม่ให้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า และข้อที่สามครับไปฉีดวัคซีนป้องกันเชื้อโควิดครับแนะนำเลยครับให้นำไปปฏิบัติทั้ง สาม ข้อนะครับก็จะช่วยป้องกันไม่ให้เกิดอาการลองโควิดได้ครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพนะครับก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย